หลังจากที่แง่ไข่มดแดง หาแนวกินแลงแล้วเจ๊จินดาเพิ่นก็สิปล่อย เลขสายทหารเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นได้มาครบสามตัวแล้วค่ะ เพิ่นสิได้ตัวใดเฮาก็มาฟังนำกันเนาะค่ะ ว่าเจ๊จินดา เพิ่นได้เลขสายทหารมา ครบแล้วมีตัวใดแน่
น้ำกันครับ
อ่ะนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ กดไลค์กดแชร์ไปค่ะกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวนะคะเด้
เดี๋ยวขอไปเอา ขอไปเอาสมุดกับปากกาก่อน
อมากดไลค์กดแชร์เพจเจ๊จินดาพาเพลินหน่อยค่ะ
ครับ เราบอกว่าบอกคนกดให้สอพระโสดน้ำเด้อมาที่หลังหมู่
สอพาโศกเฮฮาพารวยนะคะ รัตนีชาแนลมนตการพารวยนะคะ ตู่พารวยแล้วก็โก้พารวยแม่นางพารวยแม่น้อยพารวย
แม่นวลพารวย
แม่นวลพารวยนะคะ
มีแต่รวยๆทั้งนั้น
จง มีแต่รวยๆทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้กับนั่งใกล้แม่มดแดงมันฟื้นซีบ
มดแดงฟื้น
มันฟื้นซีบพี่น้อง มดแดงกัดเคย
มดแดง
บ่ยากปานไหนบ่ยากปานไหนเจ๊บ่ยากปานไหน
เนาะค่ะเนาะ นี่ละค่ะไข่มดแดง นี่ละค่ะ ไปแย่ไข่มดแดงมา เตรียมกระดาษปากกาเลยเด้อค่ะเด้อสายทหารเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เนาะค่ะเนาะ สิมาเล่าความฝัน และพี่น้องก็ซอยตีซอยแน่เด้อค่ะเด้อตีให้แน่ค่ะ บอกความฝันซะก่อน
ครับครับเจ๊เอาเชิญครับ
ฝันเอาเลขเก้าห้าห้าเก้าไปเสี่ยง เราฝันว่าตะปูน่ะเสียบหัวเนาะค่ะเนาะ
อืม ตะปูเสียบหัว
ตะปูเสียบหัว
หัว
โอ้ยจังไรเด้ตะปูคือเสียบหัวข่อยข่อยก็ว่าจริงๆเนาะค่ะเนาะ มานี่อยากไปหาหมอเขาว่าจะไปเฮ็ดหยังหมอมันอยู่ไกลเพิ่นว่าซั่นเนาะ หมออยู่ไกลก็สิไปเพิ่น บัดนี้มีคนพาไปหาหมอหมอผัดอยู่ทั้งภูค่ะพี่น้องภูเขาสูงสูงเลยค่ะ อยู่ทั้งภูเขาสูงสูง แต่ว่ามันเสียบนี่หัน บ่มีเลือดออกเลยพี่น้องบ่มีเลือดเสียบเกเดอยู่นะคะ
อืม ตะปูเสียบหัว
นี่แหละค่ะ ตะปูเสียบหัว
แต่บ่มีเลือด
บ่มีเลือด อันนี้เสียงเก้าห้าห้าเก้าเนาะค่ะเนาะ บาดนี้มาเสียงหกแปดแปดหก สี่เก้าห้าห้าเก้าตะปูเป็นแปดป่ะพี่น้อง หัวหาหัวหก
แม่น
แปดห้าแปดหก
กาม เตรียมหนังกระติกพี่น้อง
ตามปานยัง
บ้านนี้หันสิได้ยอมแพ้เพิ่นคันว่ามันออกอีหลีแปดหาน เนาะค่ะเนาะเพราะว่าตะปูนี่มันเป็นแปดแต่เพิ่นว่าอย่างสั้น
อืม โอ้ในความ
หัวกับหัวหาหัวหกเพิ่นน่ะบ่แปดหากับแปดหกในความฝันเขา
ในความฝันมันบ่เจแปลตามความฝันเนาะครับ
จ้าอันนี้คือฝันเนาะแปลตามความฝันเนาะค่ะเนาะฮับบ่รู้อันนี้มาโซเลเรื่องเลขให้กันฟังเนาะค่ะ
ครับครับ
บาดนี้มาเสียงแปดหก สีกปลาแดกอยู่เบิดขึ้นค่ะพี่น้องมีแต่เนื้องามๆค่ะแซ่
เอา
บแซ่บค่ะ นี่แหละค่ะ
มันแมนเหรอตัวนี้เจ้
นี่แหละตอนนี้แหละค่ะแปดหกเลยค่ะสีกปลาแดกอยู่เบิดขึ้น
ตัวสำคัญตัวนี้
นี่แหละค่ะ
แปดหกเอาหนึ่งใส่
บาทนี้ สายทหารมาพี่น้อง
มาล่าสุดบ่เจ้หรือมา
มาครบเบิดเลย
มาครบเครื่องไป
โอ้มาครบ
ครบเคียงเลยค่ะ
โอ้มาครบแล้ว
ครบสามสามใบเลยเห็นบ่
ครบสามใหม่เนาะค่ะเนาะ
อืมครับครับ
สายทหารมาใบแรกนี่คือแปดเนาะค่ะเนาะ
พี่น้องเตรียมสมุดปากกาด้วยครับเพื่อเขียนตาม
สาย
แปด
คำบอก
ทหาร
เนาะค่ะ
เจ้จินดาด้วยครับ
สายที่หนึ่งมาแปด
จ้าสายที่หนึ่งมาแปดนะคะ สายที่สองมาเก้านะคะ
สาย
อ๋อบ่ทันใดน้ำมูติสายที่สอง
สายที่หนึ่งมาแปด
บอก
อืม
แมน
สายที่สองมาเก้า
สาย
สายที่สองมาเก้า
สายที่สองมาเก้าพี่น้องเตรียมสมุดปากกา
สายที่สามมาห้าพี่น้อง
สายที่สามมาห้า
เย้
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้าแล้วค่ะพี่บาท
เอาเตรียม
จัด
ซื้อได้
สมุดปากกาเขียน
เลยนะครับ
นี่แล้วค่ะเนาะค่ะเนาะ
ตามคำบอกเลยพี่น้องเอฟ ซี ครับ
บอกกะสั้นกะสิมาเก้าห้าแปดพี่น้อง
นั่นละที่ประมาณนั่นนะครับ
ตัวใดก็ได้เนาะ
<laughs> นี่แหละค่ะ
คืองวดที่ผ่านมามันมาหกมาเจ็ดมาแปด
ตอนนี้เนาะค่ะเนาะเลขที่เฮาซื้อบ่ได้นี่คือหกแปดแปดหกเนาะค่ะ
บอกซื้อบ่ได้บ่เจ๊
บ่
เพราะเจ๊จินดาเหมามาหมดหรือจังไดครับ
บ่ เป็นเลขของอายุของพะลุงเนาะค่ะเนาะ
อืมอืมอืม
อืม
ค่ะ
ครับครับครับ
เอ้า พอลุงเล่าหกเจ็ดบ่แมนบ่
หกเจ็ดนี่ออกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะวันที่ยี่สิบเก้ามีนานี้ก็คือหกสิบแปดเต็มนะคะ
เต็ม
อืมระวังดีๆ
ระวังดีๆนะคะ
พี่น้องระวัง
โอ้
ไม่
นะครับ
เป็นเลขที่ควรระวัง
ฉะนั้นแล้วสองเก้าเก้าสองอันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
โอ้สองเก้าเก้าสองอันเป็นที่เรียบร้อย
เอาสองเก้าเก้าสองก็อ่านสิ
แมนมันเป็นมือมือมือเพิ่นมือเพิ่นเกิดเนาะค่ะเนาะ
เอ้ามันเกิดยี่สิบเอ็ดบ่แมนบ่
บลู เขาเขียนมาไว้จังสัน
เอาบ่เป็นหยังเฮาซื้อตัวมันถูก
เนาะค่ะเนาะ
ซื้อตัวมันถือก
นี่ละค่ะ
เอาตัวนี้ละตัวของเฮานี่ละ
อันเป็นที่เรียบร้อยสิว่าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ
ตัวของเฮานี่ละถือกแล้วนี่
มาฉะนั้นมากหลักแปดก็คือ มีแปดห้าแปดหกแปดหนึ่งแปดเจ็ด เพิ่นนะ
ครับ
อืม
อืม
แปดเก้า อู้มีแต่โตของผู้ขามากเลย
มีแต่โตเถือกใจอีเพิง
นะคะ เตอถึกใจอีเพิงค่ะ
คันซื้อตัวใดบ่ได้ใส่แม่นแปดเก้าแล้วเนาะเจ๊เนาะ
<laughs> แปดหกมาได้ก็ใส่แปดเก้าเด้อพี่น้อง
จวดจาดฟาดบึ้มเลยพี่น้อง
จวดเจ้าฟาดเลยคันว่า
ถือความถือความ
ถือพร้อม
งานเห็นบ่
บาทนี้ถ้าหามากกับไม่แค่หาเก้า หาแปด หาหก
เอา
หาเจ็ดสับนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้คือสายทหาร
อืมเจ๊เจ๊
เอาพี่น้อง
ไปสารแหน่เพิ่นมา
อย่าเพิ่งเอามา
สารแหน่เพิ่นมาแล้วพี่น้อง
เห็นบ่ล่ะพี่น้องเลี้ยมบ่
นี่ละค่ะพี่น้อง เอาเบิ้งเบิ้งแคปไปเลยนะก่อนเด้อขอขอเอาเขาเพจข่อยก่อน
ข่อยจังไดข่อยก็ต้องให้ของส่องข่อยก่อน
แมนแป๊บหนึ่ง
บอกเขาเลย
จ้าบ่เป็นหยังเอาไปใกล้ๆเพิ่นเห็นบ่
นะคะ แป๊บหนึ่งนี่นะคะแคปไว้นะคะเด้อ
มันมีพ่อคนบ่ล่ะเด้อ
นี่ค่ะ ไปสารแหน่เลขเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะนี่ละค่ะ นี่แหละค่ะ
เจ๊จับอยู่นิ่งๆนะครับว่าต้องหมุนครับ
บ่หมุนนะคะเนาะ
อันนี้สายทหารเป็นบ่เก้
ครับ
สายทหารเป็นเลขของผู้อื่น แล้วก็เป็นเลขสารแหน่มาเนาะค่ะเนาะ
บ่เห็นแม่นบ่จ้า
บ่แม่นของเจ้าของ
สายทหารที่หนึ่งแปด
เจ้าบ่เห็น
ค่ะ
ที่สองเก้า
แมนค่ะ
ที่สามห้า
สามห้า
แมนค่ะ
แปดเก้าห้า
พี่น้องจับร่วมด้วยกันเลยเด้อครับเด้อคืองวดที่ผ่านมานะครับ
แมนในนี่ค่ะ
สัญญาณ
อันนี้บ่แม่นเลขของเจ๊จินดาเนาะค่ะเนาะเลขสารแหน่ของผู้อื่น
อืม บัดนี้เลขเลขเจ้าโดยตรงอยู่หน้าแรก
ครับ
นี่เลขผู้ขาดโดยตรง
อยู่หน้าแรกเปิดไปหน้าแรกเลยเปิดไปเลิกๆ
นี่ค่ะ นี่ค่ะเลขของผู้ขาดโดยตรง
โอ้อันนี้
อืม
ของเจ๊จินดาโดยตรง
แมน
เก้าเก้าห้า บุย
นี่ค่ะ
มาเข่าสายทหารที่เรา
เข้า
อืม
โปรเจกต์
แมน
เข้าสายทหารคือเก่า
นี่ค่ะเลขเลขของผู้ขาโดยตรง แล้วก็มีเลขสารแหน่มาเนาะค่ะเนาะ
เห็นบ่ล่ะพี่น้อง
เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะถ่ายสักครู่นะคะเนาะถ่ายสักครู่นะมันหลายซองเนาะค่ะเนาะ
มืดเนาะ มันมืดดิเดี๋ยวนี้
มากดไลค์กดแชร์ให้เจ๊จินดาพาเพิ่นเลยนะคะเด้อ
พี่น้องชัดบ่ครับชัดบ่
ของเกตูคือสัญญาณชัดดีแท้
มาสับตะไคร้ให้ผู้ขาเนี่ย
ชัดบ่ บ่ได้ใส่
แจ้งผล
ค่ะ
ไวไฟบ่บ่นี่แหละลองเล่าชัดๆดิ
การรับชมแล้วนะครับเด้ออาจจะอับสัญญาณอยู่หน่อยนึงนะครับเพราะว่าอยู่หลังบ้าน
บ่ได้ไฟ
ใส่ซ่องโก
นะครับอยู่ทั้งครัว
นี่โก
นี่ค่ะ
เครื่องนี่ก็ชัด
อะแคปไปนะคะเนาะ
ของแม่เพิ่นคือภาพ
อันนี้คือ
แห้งซุ่มแห้งแตกของแม่
อันนี้คือตัวเลขของเจ้าของ นานี่ก็คือ นาไปสารเน่เพิ่นมา
แล้วขึ้นใหญ่เลยมันเหลี่ยม
<laughs> นี่ค่ะ อันนี้เลขสารเน่นะคะ
ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไปเลยนะครับเด้อแคปหน้าจอไปเลยนะครับ
นี่เลขสารเน่นะคะ
อืม งวดที่ผ่านมา มีทั้งหกมีทั้งเจ็ดมีทั้งแปดนะครับ
แม่น แม่นค่ะ
งวดนี้มีทั้งแปดมีทั้งเก้ามีทั้งห้าแปดเก้าห้าห้าเก้าแปด
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เอาพี่น้องสลับ
ไม่ฉะนั้นแล้ว
เก้าแปดอันเรียบร้อยเราสั่นพี่น้องเอฟ
นี่เลขไปสารเน่เพิ่นมาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าใกล้มือเลขออกเพิ่นสิส่งมาอีกบ่เพราะว่ายัง
ซีเพิ่นว่า
อีกหลายมือ
อีกหลายมือเนาะค่ะเนาะ
มื้อนี้ของก็วันที่เศร้าสาม
ครับ
อืมเฮากับวันที่เศร้าสาม แต่ว่าเขาสิว่าของปลอมของหยังข่อยบ่ฮู้แต่ว่าข่อยซื้อแล้ว
ยังอีก
ที่ของความของแท้
ไม่ชัดเลย
อืม
กันแล้วแต่ควาย
ค่ะ
ให้มันถือก็ได้เงินกับพ่อค่ะ
เรียกออกอืมขอให้ออกมาในจุดนี้ก็แล้วกัน
แม่นก็เนาะ นี่แหละค่ะ
เรียบร้อยอีกเน็ตตัดเรียบร้อย
โอ้ปวดข้อ
นี่แหละค่ะ
สัญญาณมันบ่ค่อยดีหลังบ้าน
เอาเด้อค่ะเด้อหมดแดงกำลังฟื้นชีพค่ะ
เจ้าไวไฟเจ้าของไวไฟเขา
จ้า
มดแดงกำลังฟื้นชีพ
มันมัน
บา
ไตผู้ขา
เป็น
ถ้าถ้าฟัง
มาเรียบร้อยค่ะ
ถ้า
ค่ะ
นี่เห็นปะ
ฟังเจ๊กินดาอีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณเจจินดาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณเจ๊จินดา
นี่
ะ
มากๆนะครับเดี๋ยวนี้กำลัง
โอ้ยเอาใจเย็นได้ก็กำลังทำกับอาหารครับ
กินมดนะครับ ตัวกินมดนี่ครับนี่ครับ
ตัวกินหมด
เขาเอิ้นตัวอีหยังตัวกินหมดเนื้อ
<laughs> ตัว
ตัว
ตัวชะ
กิน
กินมดกับตัวนิ่มท่านแล้ว
ชะมด เออตัวมิมตัวชะมดตัวอันนี้เนาะ
ตัว
คือกันกับตัวอันยัง
โอ้ยเบิ่งด้วย
ตัวเงินตัวทอง
นี่อันตะเลโตนทัน
ของไปเลยของเราอ่ะ
นี่แล้วค่ะนะ
ของอันที่เด้อ
เลขสารแน่นะคะ
ของอีจีด
พี่น้อง
มันเอามาใส่แม่
เบิ้งแน่นี่
มา
มันฟื้นชีพแล้วพี่น้องเอาไป
ไปเอาตัวเลข
จับ
ไป
เอาไป
ไปเฮาไปเบิ่งตัวเลข
ไปให้เจ๊จินดาทำอาหารพี่น้องก่อน
เนื้อค่ะเนาะ
ไปพี่น้อง
นี่ค่ะ คือเลขสายทหารของเจ๊จินดาเนาะค่ะเพิ่นก็ได้มาครบทั้งสามตัวแล้วเนาะค่ะ ตัวแรกของเพิ่นกับแปดเนาะค่ะ ตัวสองเก้าตัวที่สามห้า พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ทางช่องเฮาก็เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะผิดถูกก็บ่ว่ากัน เมื่อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้มีแต่ความสุขความเจริญความสมหวังมั่งคั่งไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ได้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิงโชคดี สวัสดีค่ะ